สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูนะคะว่าใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ พลังงานอาจจะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้นะ อาจจะเป็นพลังงานคุณหรือเขาได้นะคะ ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ ขออนุญาตดูนะคะ Temperance The Lover ราชาเหรียญนะคะ The Emperor สี่ถ้วย คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะ คือคนที่เป็น The Emperor อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้ มีความเป็นผู้นำนะคะ หรืออาจจะเกิด หรืออาจจะเกิดในราศีเมษได้ เขาเป็นคนที่มีฐานะที่ดี เขาเป็นคนที่มีฐานะที่ดีนะคะ มีความมั่นคงนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาอาจจะนิ่งๆใส่คุณนะคะ มีความ มีความถือตัวก็ได้นะในบางท่าน มีความแบบว่า เอ่อ รู้สึกว่ามีอีโก้ในตัวของตัวเองนะคะ สี่ถ้วย เขาเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากนะคะ แต่เหมือนตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะ ดูตา ตาละห้อยนะ ตาคิดถึงคุณนะ เหมือนคิดถึง คิดถึงคุณ อยากจะเจอคุณนะคะ The Lover นะคะ เขารักคุณนะคะ เขาอยากจะกอดคุณนะคะ คุณเป็นที่รักของเขานะคะ Temperance เหมือนว่าตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในช่วงของการพักร้อนอยู่ก็ได้นะ ไปท่องเที่ยว ไปต่างประเทศต่างแดน หรือว่าในต่างจังหวัดได้นะ มีการพักร้อนเกิดขึ้น The Magician เก้าดาบ Nine of Swords สามไม้ The Star The Star เขาคนนี้นะคะคิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณอยู่นอนไม่หลับนะ เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณได้นะคะ เขาเฝ้าส่องเฝ้ามองคุณอยู่นะคะ เขาและคุณอาจจะอยู่ไกลกันได้ต่างประเทศต่างแดนได้ต่างจังหวัดนะ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง The Star นะ เป็นคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์ เป็น Lightworker Starseed ได้นะคะ เขาเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถทำงานหลายอย่าง เป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ ชอบพัฒนาตัวเองชอบเรียนรู้ ตอนนี้เขาอยากจะมีการ take action ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มีความใจร้อน มีความใจร้อนนะ อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดูนะคะว่าไพ่มีเธออยากจะบอกอะไร พื้นที่ พื้นที่ปลอดภัย อุปสรรค ท้าทาย เห็นคุณค่า ลงมือทำ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อาจจะมีอุปสรรค มีเรื่องราวที่จะต้องฝ่าฟันนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ย่อท้อนะคะ เขาจะฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ เพราะว่าเขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ เขารู้คุณค่าแล้วนะคะ ว่าคุณคือคนสำคัญในใจของเขา คุณเป็น คุณเป็นพื้นที่ safe zone สำหรับเขานะคะ เป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่อบอุ่นหัวใจของเขา เขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณ เขาจะมีการลงมือทำนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือมีการ take action เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร Choose a new direct นะคะ Wait Take action นะคะ เหมือนว่าไพ่อาจจะบอกว่าให้คุณลงไปโฟกัสสิ่งอื่นก่อนนะคะในช่วงเวลานี้ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะในการรอคอยนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ว่าจะมีการ take action เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารมาจากเขานะคะ แต่ว่าต้องเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะระหว่างคุณกับเขา ค่ะ ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและพบกันใหม่นะคะ สำหรับนี้สวัสดีค่ะ